สบายดีพี่น้อง พบกับช่องบ่าวปรีชาเด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่กลางไฮ่กลางนาพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็หว่านข้าวพี่น้อง ไถนาหว่านข้าวอยู่ผู้เดียว นี่ทางนั้นก็เพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่เนาะ บ่าวปรีชาก็ว่าสิเอามาเลี้ยงอยู่พี่น้อง หว่านข้าวแล้วจั่งสิไปเอางัวมาเลี้ยงเนาะ สองโตงัวก็เอามาเลี้ยง พอได้เบิ่งได้แยงเนาะพี่น้อง พอได้เกี่ยวหญ้าให้กิน บรรยากาศพี่น้อง ทางนั้นเพิ่นก็หว่านข้าวคือกัน น้ำก็หลายพี่น้อง หว่านก็ บ่าวปรีชาหว่านมื้อเช้านี่ สี่ห้าไฮ่ แล้วก็รอบแลงก็สิหว่านอีกสี่ไฮ่พี่น้อง บรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้อง ก็มีแดดเล็กน้อย อากาศก็ครึ้ม ลมก็พัดเย็นดี ตอนสิเที่ยงแล้ว ส่วนเด็กๆ น้องตี้น้องต้ากับแม่เพิ่นก็ไปเสียหญ้ามันเลยพี่น้อง เสียหญ้ามันแล้วเวียกนี่เฮาก็สิไปใส่ปุ๋ยเนาะ เวียกเฮาก็แบ่งกันเฮ็ดพี่น้อง ซ่อยกันเฮ็ด สิได้แล้วไวๆ สิได้มีเวลาหาอยู่หากิน บรรยากาศเด้อพี่น้อง นี่ อากาศดีดีพี่น้อง ลมพัดเย็น นั่งใต้ฮ่มไม้นี่ อยากหลับไปพี่น้อง อยากเสือบหลับ บรรยากาศยาม 10 โมงกว่าพี่น้อง 11 โมงแล้วแหละ ว่าสิได้อีก นาไว้อีกจักสองไฮ่จั่งสิขึ้นเมือพักผ่อนเนาะพี่น้อง หากินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงพอดี ว่าสิไปเฮ็ดเมนูกินเที่ยง ตำหมากหุ่งกับหอยโข่งพี่น้อง นึ่งหอยโข่ง เมื่อคืนนี้ก็ลงมาเยืองก็ได้หลายเติบ ลงมาเยืองแถวไฮ่นานะพี่น้อง พี่น้อง ข้าวที่บ่าวปรีชาหว่านไว้ก็ยาวเติบเลยพี่น้อง นี่ ข้าวหว่านเนาะ อันนี้เฮาก็แช่ก่อนพี่น้อง แช่แล้วก็มาอบ อบแล้วก็มาไถคาดแล้วก็หว่านนะพี่น้อง แบบบ่ได้หว่านแบบเป็นแห้ง นี่หว่านแบบเป็นตม เพราะว่าน้ำหลายพี่น้อง หว่านแห้งบ่ได้ ปีนี้ฝนตกดีเนาะ น้ำก็สิหลาย พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เป็นอย่างนี้พี่น้อง โอ้ ตะไลหลังขึ้นมาอยู่พี่น้อง หอยโข่งหลายหลายพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้อง เป็นหน่วย มีแต่หอยโข่งหมดเลยพี่น้องนี่ โอ้ หลายหลาย ว้า เพิ่นมาแต่ไสเนี่ย บ่าวปรีชาเป่งน้ำลงมาเนาะ แต่เพิ่นออกมาแต่ฮูแต่หยัง เต็มอยู่พี่น้อง จะมีหม่องเลี้ยงเพิ่นเด้ เอาไปเลี้ยงไว้เนาะ ตามบ่อหยังพุ้นน่ะ มีแต่หอยเด้อพี่น้อง หน่วยดำๆ นี่ที่ นี่เพิ่นไล่หลังขึ้นมานี่ แต่หอยโข่งล้วนๆ หลายก็หลายเลยแต่ สงสัยเพิ่นตื่น เพิ่นอันนะ น้ำเหลือกแห้งแล้วเพิ่นก็ไต่เลาะอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ เฮาก็บ่ได้เอาเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ใหญ่ปานใด ก็มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อย แต่บ่ได้เลาะลงไปเอาพี่น้อง ก็สิปะเพิ่นไว้นี่เนาะ ให้เพิ่นอยู่ตามไฮ่นานี่แหละ หอยโข่งสิไคกว่าหอยเชอรี่เด้พี่น้อง ถ้าเป็นหอยเชอรี่นี่ เพิ่นสิมักกินข้าวเนาะ เวลาข้าวเฮาใหญ่นี่จักหน่อย แต่หอยโข่งเพิ่นบ่กินเนาะ ว่าจักหน่อยเพิ่นก็เข้าอยู่ เข้าบุ เข้าเบ้าแหม นี่ ไต่อยู่พี่น้อง ป๊า หลายขนาด โอ้ย ถ้าเก็บนี่ก็พออยู่พอกินได้พี่น้อง ถ้าเก็บเอานี่ เพราะว่าบ่าวปรีชาก็เก็บเมือเมื่อคืนนี่ เลือกเอาหน่วยใหญ่เมือเนาะเมื่อคืนนี่ ก็หาเก็บแถวไฮ่นานี่แหละพี่น้อง ก็ได้หลายเติบ นี่บรรยากาศดีๆ คลิปนี้ก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง บ่าวปรีชาก็สิไปไถนาต่อ ไถนาให้แล้วสองไฮ่ก็สิขึ้นเมือหากินข้าวเนาะ ก็สิเอาหมากหุ่งเอาหอยไปตำกินกับเด็กๆ อยู่สวนมันพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ข้าวก็กำลังเขียวงามพี่น้อง กำลังขึ้น ประมาณนิ้วมือหนึ่ง ส่วนทางเทิงก็กำลังหว่านพี่น้อง เพราะเวลาเฮาบ่หลายเนาะ ถ้าสิดำเฮาก็คนเฮาก็บ่หลายแน่ เวลาเฮาก็บ่ค่อยมีเนาะ บ่จักเสียหญ้ามัน จักสิมาดำนาพี่น้อง ก็ดำเอาครึ่งหนึ่ง หว่านเอาครึ่งหนึ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อพี่น้อง ผู้หอยก็หลายหลาย หลายโพดโพพี่น้อง สบายดีพี่น้อง